สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ three Minutes Safety Talk ช่วงเวลาดีๆที่มีความปลอดภัยครับ วันนี้จะเป็น episode แรกนะครับ ที่พูดถึงเรื่องความปลอดภัยในเวลา สาม นาทีครับ ก่อนอื่นขออธิบายหลักการง่ายๆสำหรับผู้มาใหม่ ซึ่งเราอาจจะไม่ทราบว่าอุบัติเหตุเนี่ยสาเหตุหลักมันเกิดจากอะไรครับ จากการศึกษาของ Heinrich ผู้ทำการพัฒนาทฤษฎีโดมิโนครับ Heinrich ได้พบว่าสาเหตุที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของการกระทำที่ไม่ปลอดภัย หรือ unsafe acts เนี่ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ และถัดมาก็คือเรื่องของสภาพการที่ไม่ปลอดภัย หรือ unsafe condition เนี่ยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการกระทำของพระเจ้าครับ หรือเขาเรียกว่า act of God ครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะป้องกันอุบัติเหตุ วิธีการที่ป้องกันอุบัติเหตุที่ดีที่สุดก็คือกลับมาเริ่มต้น กลับมาแก้ไข กลับมาปรับปรุงที่ตัวเองครับ
ให้มีการกระทำที่ปลอดภัย
แค่เนี้ยเราก็สามารถที่จะลดอุบัติเหตุได้มากมายเลยครับ อย่างหลายๆบริษัทเนี่ยก็ทำโครงการในการป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของการสังเกตความปลอดภัยครับ แล้วก็มีคำถามมาถามบอกว่าเขาก็ทำมาตั้งนานแล้ว ทำไมอุบัติเหตุมันยังไม่ลดลงในระดับที่พึงพอใจ ผมก็สอบถามเพิ่มเติมครับว่าในใบ checklist ที่เราใช้ในการสังเกตความปลอดภัยเนี่ยเราสังเกตอะไรบ้าง เขาบอกว่าเขาก็จะสังเกตทั้ง unsafe acts แล้วก็ unsafe condition แต่พอมาดูใน report แล้วเนี่ยพนักงานส่วนใหญ่กลับรายงานเฉพาะเรื่องของ unsafe condition ก็คือสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย นั่นเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอุบัติเหตุมันจึงลดลงน้อยจัง ถ้าเราต้องการที่จะให้พนักงานเรามีความปลอดภัย ก็ต้องกลับมาดูที่ unsafe acts เป็นหลักนะครับ เพราะมันมีผลต่อการเกิดอุบัติเหตุถึง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี ที่หนึ่ง เรื่องของการกระทำที่ไม่ปลอดภัย อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนครับ